น่ะตามที่พิมพ์อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ดีแล้ว
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน
คนขอบ้างคนไม่ให้
จง
ใครก็ได้เฮีย
จีมาลง
จงรายการสติวะ
ไอ้เหี้ยมัน
ไม่ไม่ไม่ไอ้บินไอ้บินมึงมึงสับมึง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 ไอ้นี่มันที่
ใครวะ
มันพาย
แสดงอะ
ไอ้เหี้ย
พี่นกพี่นกเหลี่ยมพี่
ทะเลาะกันด้วยทะเลาะกันด้วยบอกว่าเมื่อกี้ก็ได้ยินอยู่ป่ายิงฉุบป่ายิงฉุบเลยไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันชุบ
ไม่ไม่ไม่เรื่องพี่นกเหลี่ยมพี่
เล่นสายจีนเหรอมึงไอ้จง
โอ้โห
ไม่ใกล้ตุดจีนแล้วด้วย
บึบเลยนะจงจงบึบเลยนะ
เล่นสายจีนเหรอมึง
ไม่มีใครอยากฟังเรื่องพี่นกเลยพี่
อยากฟังเรื่องมึงนะ
อยากฟังเรื่องมึง
ชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบีน่าครับ
บีน่าอ๋อ ลูกที่ฝากของมาให้กูที่มาติเวิร์กกูจำได้แล้ว
ไอ้นี่ไงอันนั้นลูกเขาไม่ใช่คนนั้น แต่ว่าลูกเขามาฝากกล่องจิ๋วให้โจกูจำได้
เออที่ลูกเขาอะชื่อ
วินมันเบาไปเยอะเลยเอาเหมือนเดิมเถอะ
ใช่ปะเออกูรู้สึกกูไม่ชอบเลยว่ะ เขาทำมาทำไมวะ
ไม่ใครอยากฟังเรื่องพี่นกไหมพี่
เอาว่าไป
ก็คือระดับสี่โมงใช่ไหมพี่ มันมีแค่ผมสองแก๊งตอนแรกอ่ะก็คือมี NAGA กับ BC
อ่า
และแก๊งแก๊งผมมาครบแล้ว
อ่า
แล้วทีเนี้ยแก๊งพี่นุกอ่ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งขัดครับอย่าเพิ่งขัด
มันต้องพูดอย่างงี้
ไม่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 
อันนี้อันนี้คือมุมมองจง
ทีละคนที่
มอยจงอันนี้มอยจง
ไม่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 คุณมีมารยาทหน่อยครับน้องเราน้องเราอยู่น้องเราอยู่
มึงฟังทีละฝั่งไปดิ
ทำตัวเหมือนตอนอยู่ยักษ์จกไว้นกขอ
ก็คือคนคนผมอ่ะครบแล้วแล้วทีนี้คน BC อ่ะเหมือนจะยังมาไม่ครบผมก็โทรไปถามว่าให้เล่นเลยไหมคนคน BC มาครบหรือยัง
อ่ะ
พี่นุกก็บอกว่า ยังยังยังไม่เล่นยังไม่เล่นคนกูยังไม่ครบเราคนกูครบก่อน
อ่ะ
แล้วทีเนี้ย ผมผมก็รอใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ย BC อ่ะขับมาเต็มเลย ผมก็โทรโทรผมผมก็โทรไปถามว่าเล่นคนเท่าไหมพี่นุกก็บอกว่าไม่เล่นแล้วตอนแรกอะผมพี่นุกก็ขอผมเล่นก่อนผมก็เลยไม่เล่น
อ่า
แต่เขาไม่เล่นด้วยดีเขาไม่มาเปิดเลย แล้วทีเนี้ยไฟไฟผมมากลืน ยังไม่จบพี่ยังไม่จบพี่ไฟผมมากลืน ไฟเนี่ยไฟผมมากลืน
อ่าไฟมึงกลืนอุ้ยไม่ต้องไม่ต้องเด้งเสียง
ไม่เอา
เน้นเสียงจงเย็นจงเย็นจงเย็น
พูดธรรมดาพอจง
ครับตอนแรกตอนแรกไฟไฟผมมากลืนใช่ไหม
อ่า
ทีเนี้ยมันมี BC อะครับเพิ่มมาอีกสามคัน
อืม
ใช่พี่แล้วทั้งทั้งที่เขาโทรมาบอกผมผมว่า รอคนกูครบก่อนค่อยเล่นแต่คนเขาจะมาไม่ครบเลย
มึงฟังมุมมอง
คนเขามาเติมที่หลัง
รอกันดีรอกันดีรอกันดีรอ
มันไม่ได้กลืนจง
จบยัง
จบแล้วพี่
อ๋อคือง่ายๆคือมึงไฟไปแล้วแล้วมึงกลืนไปแล้วยังมีคนมาเติมอีก
ถูกครับพี่แล้วมาเติมแล้วก็มา
ประเด็นคือมีการเซียสมาด้วย
บอกให้มึงรอถูกไหม
ใช่ครับพี่แล้วอยู่ดีเขาไม่เปิดเลยแบบไม่รอไม่ให้ผมรอเลย
ไอ้งี้อังฟังกูนะ
ฟังผมฟังมุมคุณนะผมฟังมุม
ตอนแรกกูมาห้าคนแล้วกูว่าดักแชทว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่าวะน่าจะไม่มีมั้งอะไรเงี้ย กูก็ไม่ได้สนใจดักแชทแล้วทีนี้กูว่าโทรไอ้จงก็โทรมาพี่เล่นเลยไหมบอกคนเท่าไหม หนุกอะไรเงี้ยไม่เอาพี่คนอื่นได้เล่นด้วยมันพูดงี้งั้นกูบอกอ่ะงั้นรอคนกูแป๊บเดี๋ยวกูตามคนก่อนมีเท่าไหร่เอาเท่านั้น แค่คนกูมาเยอะ คนกูมาเยอะเสร็จมาเยอะพวกมันแล้วทีนี้แป๊บนึงมันก็โทรมา
อ่า
พี่นุ๊กคนเท่าไหมพี่บอกกูไม่เล่นเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้เล่นกูก็เปิดเลยกูผิดไหมอ่ะ
แล้วสรุปคนคนพี่นุกยังมาไม่ครบเลย
กูไม่รู้มันมีกี่คนใครจะไปรู้ล่ะ
อ๋อก็คือมึงอ่ะคือสรุปสรุปสรุปเรื่องนี้คือคุยกันแล้ว
ไม่ตัดสินเลยนะยื่นกันเลย
ถูกครับพี่
เออยื่น
กันเลยยื่นกันเลย
ยื่น
กันเลยเฮีย
เรื่องเรื่องเรื่องไอ้ตอบพี่
เฮ้ย
เป็นได้ที่นี่เป็นได้หมด
เออได้หมด
มันคือการยื่นกันไม่ต้องมี
บอกแค่ว่าอยากเล่นแค่นั้นน่ะ
ยื่นกันเลย
เล่นเลยสอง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 ไป
แล้วมึงถาม NAGA ไหวกับ BC ไหม
แก๊งอ่ะเรื่องมันเกิดเป็นแก๊งอ่ะก็เลยเป็นแก๊งไปเลย
แกไปเลย
มันสงสัย NAGA ไม่ไหวกับ BC มั้งกลัวไอ้จงอ่ะ
ไม่ผมว่า BC กลัวแล้วดูทรงได้ BC ดูดิ
ยืนเงียบเลยอ่ะ
ไม่ไม่แล้วมันยังไม่คืนนะเว้ยไฟนั่นน่ะ
คืออย่างนี้ที่ที่ที่มันที่มันไฟมันกลืนเพราะอะไรมันมีการเซียนมามือที่สามมาช่วย
ไม่นะถ้ามึงบอกว่าบีถ้าถ้ามึงบอกว่า NAGA เอา BC ไม่ได้เพราะว่ามีการเดินเข้ามามึงก็
คือ นากามันสู้
เลยหนึ่งหนึ่งดิ
ไม่ถ้าไฟหนึ่งหนึ่งมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะนากา
หนึ่งหนึ่งดิ
เอางี้เอางี้ถ้างั้นมึงวัดไก่จงเลยตรงเนี้ยทางนั้นอ่ะ
ไอ้ชาลี
วัดกันเลย
วัดแทนกูหน่อย
พี่นุกจะไหวเหรอพี่
โอ้ย
โอ้ยที่นี่ปากดีสัตว์
กลางหนดแล้วกลางหนดแล้วเงี้ยกลางหนดแล้ววัดกันเลยเหี้ยวัดกันเลยวัดกันเลยวัดกันเลย
เฮ้ยมันต้องมีเดิมพันป่ะ
เฮ้ยมันต้องเฮ้ยมันต้องมันต้องมีเดิมพันนะ
อยู่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 
กี่วิน
มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีเดิมพันนะวินเดียวไปเลยวัดวินเดียวจบไปเลย
นักข่าวอยู่บัวนักข่าว
ทำอะไรจะทำอะไรคุยกันก่อนเลยคุยก่อนเลย
เออมึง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 เอางี้ก่อนดีกว่ามีมันต้องมีเดิมพันมึงเฉยๆไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเด็ก
สองไฟสองไฟสองไฟเอา
ไฟเดียวเลยวัดใจเลยอ่ะอ่ะกูถามว่ามึงจะเอาเอาอะไรเดิมพันกันเอาสองคนน่ะ
จะมีอะไรเดิมพันวะ
ไม่ต้องลำบากคนอื่นเขา
หน้าขาวลงกลุ่มไป
เอออ่ะหน้าขาวลงกลุ่ม
หน้าขาวลงกลุ่มนะกูบอกก่อนนะมาดิมาดิมาดิ
มึงจะโหดทำไมถ้ามึงชนะมึงก็ไม่ต้องถ่ายแค่นั้นเองเอาเริ่ม
ขาลงกลุ่มเอาไม่เดี๋ยวก่อนตกลงว่าเนี่ยตกลงว่านะขาลงกลุ่ม
ครับพี่
อ่ะไอ้ไอ้นุ๊กตกลงนะไอ้นุ๊กตกลงนะอ่าโอเคได้
แป๊บแป๊บรอเตะไม่เกี่ยวเรื่องนี้
แดงก็โดน
ตัวเหี้ยเลย
ไอ้ยนุ๊ก
ไม่เป็นไรพี่ก็ได้
ไอ้จงมาเม้มด้วยไอ้จงมาเม้มด้วยอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเกือบไอ้เหี้ยหัวกระแตก
เกือบนะเมื่อกี้เรียบร้อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำไมไม่ตีไว้นุ๊ก
เฮ้ย
สายแทบสายแทบสายแทบ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยจงไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยจง
จัดไม่เป็น
แม่จ้า
แข็งจัดอ่ะ
หนูว่าหนูรู้ตาย
เออมันมันแก่แล้วลูก
ใช่
ถอยไปถอยไปอีกว่าเดี๋ยวมันต้อง
แต่เราก็ตายแน่
ถอยไปอีกว่า
อยู่บนรถเลยจบเฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้
จีนมาลงไม่เคยเป็นอย่างนี้นะจีนมาลง
อย่าล้นดิเนาะอย่าล้นอย่าล้น
เดี๋ยวพันหน้าขาวอ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
โอ้โห
เดี๋ยวไว้เหี้ยไว้อีสปอร์ต
โคตรเสีย
เดี๋ยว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 
เสียจัด
รู้จักเก้าอี้เข้าห้องน้ำเลยน้องไปเอาแป้งมาเลยน้อง
ไปเอาแป้งมาถ่ายเลยครับ
แป้งเลยน้องแป้งเลย
ไอ้เหี้ยหญิงดูหญิงแฟนยืนดูแม่งเสียจัดแฟนยืนดูแม่งเก่งจัด
เออพอแฟนมายืนดูเก่งจัดเลยมือสั่นเลยนิ่งเลยนี่มันนิ่งเลยอ่ะเฮีย
ไม่ไอ้เหี้ยพอตายปุ๊บมันทุบความดับไปไหนเหี้ย
ความใจจงหน่อยได้ไหมครับ
ครับแค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะ
ว้าว
เป็นกำลังใจ
ไอ้นุกยิ้มแพ้ดีกว่า
เขาเขาอาจจะแบบว่าอ่อนข้อให้พี่หรือเปล่า
ก็ถูกก็ถูกก็ถูกเกรงใจ
ไม่น่าทำให้น้องกูเลยไม่ดีสายตาผู้หญิงเลยวะ
เสียไม่ได้ทั้งคู่ด้วย
เดี๋ยวให้เอางี้
แต่หรือเปล่า
เดี๋ยวตอนเย็นมาเดี๋ยวให้โจแก้ดีกว่า
ไอ้นุกมึงฟังนะมึงอ่ะวอร์มรอเลยเดี๋ยวไอ้โจมาแก้ให้แน่
เดี๋ยวให้โจมาแก้แน่
ถ้าไอ้โจมันรู้อ่ะ
มันรู้ว่านากาสกิเสียงเงี้ยโจไม่ยอมหรอกไอ้โจเป็นบอสนากาสกิคนใหม่ด้วย
มันเป็นผู้นำใหม่ใช่ปะ
เออรู้ว่าเด็กมันเสียไม่ยอมหรอกไอ้โจอ่ะ
ไอ้ซันซันเอาเอาเอาสูตรไว้เข้าห้องนั้นน่ะดิห้องดิสดิแบบไปห้องห้องห้องคาตูพี่เฉียนส่งไฟมาให้
ได้
กูจะรู้เหรอวะไอ้เหี้ยโหใครแทงสนุกรวยจัดอ่ะมึงเชื่อปะช่องกูเปิดพนันอ่ะจงมารีน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเมื่อกี้
ไอ้โอ้โหเพื่อนมันหงานอยู่แล้วเพื่อน
แต่ลูกแดกเมื่อกี้
มันช็อกไปแล้วตอนนี้ไอ้จง
ไอ้จงมึงจะร้องทำไมหรอไอ้จง
ยืนขาแข็งช็อกไปแล้ว
เออช็อกเลยเชี่ยแพ้ชี่นกได้ไงวะตัดมือทิ้งกันมั้งกูว่ามันนิ่งเลย
มันทาอยู่มันทาอยู่มันทา
น้องมึงเหลือแต่ไอ้นี่ได้เหลือแต่ร่างกายวิญญาณหายออกจากร่างไปแล้วเฮีย
โดนขี้โดนขี้ไปปุ๊บไอ้นั่นเลยอ่ะ
มันโดน
เฮ้ยเฮ้ยเย้ทวิตเตอร์เลยเย้เย้แถวนี้แถวนี้
พี่บางเทพมาครับพี่
มึงเล่นมาสามรอบแล้วเนี่ยมันแค้นแน่
ไอ้ยี่เปไปไหนอ่ะไอ้ยี่เปไปไหนวะ
โดนอะไรนะ black market black market airdrop แล้วเมื่อกี้อีกสามรอบแล้วไอ้นุก
คูณสิบสี่อะเกิดเลยใช่เหรอจงไปไหนวะนานจังวะทาแป้งอยู่ปะทางนี้
หามุมอยู่หามุมอยู่หามุมอยู่
เออไอเดียมพี่รู้แล้วก็เดี๋ยวมึงหาสั่งหาสั่งไอ เอ ดี ไว้อะพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาเงินที่ขายยาที่กำลังจะขายยา
จะหาทำไมพี่มันซื้อจากโรงพยาบาลเอดี
อ้าวซื้อได้เหรอ
ถ้าพี่จะมาซื้อเลยแต่ถ้าอยากรับอยากรับถูกๆก็ต้องหาในตลาดแต่มันก็หานานเลย
ก็ลองหาดูไหมเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องรอขายยาอยู่ดีไงก็เดี๋ยวเราเอาขายยาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเงินขายยาเนี่ยไปซื้อ
ได้แต่แต่คือเอาเงินปัจจุบันออกไปก่อนถูกไหม
ถูกแล้วเอาเอาเงินขายยามาทบเพราะ เอ ดี จะหมดถูกไหม
ถูกครับพี่ตู้
แต่อันนี้ก็คือแจกให้เพื่อนอันนี้ก็คือแจกให้เพื่อนไปแล้วคนละห้าสิบถูกไหมก่อนหน้านี้
ถูกครับพี่ห้าสิบแล้วก็แจกที่เล่นแอดดอปใช่
นะเพื่อนก็น่าจะมีอยู่ถ้าก็ซื้อมาสำรองหน่อยก็ดีทั้งนั้นอ่ะอย่าลืมเอายามาให้พี่ด้วยนะพี่ขายให้พี่คำ
ได้ครับพี่
ถ้าเกิดแบบได้แคปได้แคปได้อะไรเพิ่มเนี้ยก็เอาไปขายเลยไม่ต้องรอเอาเงินเข้าตัวดีกว่าเปลี่ยนของเงินดีกว่าเพราะถือของไว้มันก็ไม่ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ นิดนิดหน่อยมีของขายก็ขายไปเลย
อันนี้ขายอะไรบ้างพี่เช่น
ก็ยาหมายถึงยาไง
อ๋อเป็นแค่ยาใช่ไหมพี่ผม
ใช่มันมันมันไม่จำมันไม่จำเป็นว่าต้องรอหนึ่งร้อยขวดแล้วค่อยขายอันนั้นน่ะคือรอได้ในกรณีที่ไม่มีบัตรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้มึงทำบัตรใช่ไหมสมมติพี่ทำบัตรไปแล้วแล้ววันนี้มึงมีแปดสิบกว่าเม็ดพรุ่งนี้มามียี่สิบเม็ดก็ขายเพราะว่าบัตรยังอยู่เข้าใจปะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำบัตรใหม่เก็ตไหม
แยก เข้าใจครับพี่
เออแบบนั้นดีกว่า
ส่วนครับพี่เพื่อนส่งมานี่ให้ผมผมก็คือรับกระท่อมไอ้ไม่ใช่กระท่อมเขาเรียกว่านะกัญชาแห้งมาเรื่อยๆครับพี่เอามาขาย
กัญชามีคนในแก๊งปลูกไหมล่ะซื้อคนในซื้อคนในแก๊งไหมจะได้แบบเป็นกำไรให้
ปกติปกติมีแบบมีปลูกพี่แต่ น่าจะยังไม่ได้ปลูก
เออลองถามเขาลองถามเขาดูว่าปลูกขายแก๊งได้ไหมจะได้เป็นกำไรให้เพื่อนด้วยนึกออกไหม
ได้ครับพี่
คนอื่นเออ เพราะถ้าเกิดว่าใครแบบ
วันนัดโทรกระท่อมโอเพียม
ก็ตามที่คุยไงหนึ่งทุ่มทุกวันชั่วโมงนึง
ได้
เมื่อวานเนี้ยจำได้ไหมเนี่ยที่คุยกันอะ
จำได้พี่ชั่วโมง
เวลาเวลาร่วมอ่ะหนึ่งชั่วโมงเออ
มาไปไหนแล้ววะ
ไอ้นุ๊กมึงมีวอลไม่ใช่เหรอขอให้หน่อยนุ๊ก
กูอยู่ข้างหลังมึง
ก็บังหายไปไหนวะ
มึงอ่านปะเนี่ยนุ๊ก
วิ่งอยู่แล้วกันเนี่ยมันดู
มึงได้ยินเปรมบอกมาเนี่ย
รถบังบักปะเนี่ย
เป็นไปได้
ไอ้ชลีชลี
อืม
เนี่ยเดี๋ยวกูกูหากูหา setting วอลไม่เจอ
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยม
พี่
ขอไฟล์ชุดขอไฟล์ชุดกากินังให้ให้ให้ซันหน่อยดิซันแดง
พี่พี่ลงรูปเหรอพี่
ไม่รู้ต้องถามซันมันมันขอที่มาพี่ก็ไม่มีไงพี่ไม่รู้
พี่โคตรเท่นะพี่
จงมาขยับแล้ว
แบบเหมาะสมพี่บิลลี่
จงไหนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มัน
จอดพี่จีบอยู่ยาวเลย
ขอจุบด้วยเมื่อกี้เนี่ยสาว
อยู่ยาวเลยอยู่ยาวเลย
เออเอาไฟล์สูตรให้ให้ซันด้วย
อ่าพี่
ครับพี่
จอนจอน
มึงถ่ายมึงถ่ายแป้งกันอ่ะ
พี่บิน
จอนรู้ไอ้
พี่ตามที่คุยกันไว้
ยังครับพี่
คุย
ตอนหน้าพี่ลันลันกันหน่อยลันกันหน่อย
ใช่ยังอะไหนอะ
ซาเวียมาพอดีแต่บางหายไปไหนไม่รู้
ครับพี่ ไม่มีไม่มีแบบแก้ตัวพี่
ไม่มีก็โอ้แล้วตอนแรกคุยกันแล้วเออมึงอะไรมึงเนี่ย
คุยกันแล้ว
การพนันน้อง
เออ เหรอเหรอบังที่ไหนอะ
แอบดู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 
ซาเวียสองคนที่ไปตีอยู่หน้าแลน
แอบดูแอบดูแอบดู
ที่ไปตีอยู่หน้าแลนที่ไปตีอยู่หน้าแลนสองคน
แอบดูแอบดูแอบดู
สามคนสามคนสามคน
เออแอบดูกูแอบดูเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันขับไปทางบ้านไอ้ยาละ
อ้าวซาเวียมันไม่เห็นบางได้ไงวะ
ไหนบ้างอยู่ไหน
นี่ไง
ไหนวะเออเมื่อกี้เขาบอกแอบ
อ๋อเออเออเหี้ยที่ที่ประจำมันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนียนจัด
ที่มือประจำมันเลยนะเว้ย
ไหนวะ
ไอ้บินวิ่งไปไหนตรงที่แรกแรกอาวุธเนี่ยที่ประจำมัน
นั่นดิแก๊งเรายังไม่เห็นเลยซาเวียจะเห็นได้ไง
ซาเวียจะเห็นได้ไงวะพี่เปรมยังไม่เห็นเลย
ไอพี่เห็นแต่ไปถึงว่านี่ไอ้บินวิ่งไปไหน
ไม่รู้ตอนแรกเห็นไอ้เข็มไงสัตว์
เจอวิชาไงพวกมันเจอวิชาไป
อะไรวะ
เมื่อกี้ซาเวียขับมาไม่เห็นบังอ่ะเจอวิชาบังไว้ไง พี่เห็นบังพี่เห็นบัง
ใบไม้อ่ะบังแค่หยิบใบไม้มาแล้วไอ้เนี่ย
ที่เก่งมันไอ้เหี้ยตรงนี้
ข้าไปที่ปากอ่ะ มาอ่ะอัวช็อตเนี้ยเรียบร้อย แล้วมันตรงมานี่ปุ๊บหันซ้าย
เอ้ยน้องจงครับไหนครับเนี่ยผู้ชมอย่างพวกพี่ขอขอรอดูอยู่ครับ
โจเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ขอสอบถามมามัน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 เกิดอะไรขึ้น
ครับพี่ อะไรนะพี่
มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ใจร้อนเหรอหรืออะไร
ใจร้อนครับพี่
ใจร้อนนี่เพื่อนปกติไม่เป็นนะปีปี
เดี๋ยวกูมา ไม่มันมองว่าเป็นไอ้นุ๊กไงมันเลยชนะใจประมาทรู้ว่ารู้
โนเนมเหรอก็เลยจัดให้
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา สั่งงานเด็กกัน จะขายยาหน่อยคนดูไม่ได้มีอะไรทำอยู่แล้วร้อยยังไม่จริงสองชั่วโมงก็เสร็จละ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.